สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่าน อืม สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง คำเตือนครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนและทางช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีการโฆษณาเว็บไซต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้ดูเพื่อความบันเทิงกัน เพราะว่าตัวเลขเป็นตัวเลขมงคลนะครับของประเทศเพื่อนบ้านเนาะ อ่ะ <coughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวพัฒนา อ่า <coughs> ประจำวันที่ วันศุกร์ที่แปดครับ ก่อนที่จะเป็นศุกร์ที่แปดครับ มาดูวันพุธที่หกก่อน วันพุธที่หกผลที่ออก สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ด ทำไมไม่ออกตองเจ็ดไปเลยล่ะครับ ใช่ไหมครับ งวดที่แล้ว เก้าแปดเก้าเก้า อืม สองสามสาม อืม สองห้าสองเก้า ออกแต่ตัวเดิมนะครับ รอบนี้ยิ่งเดิมหนักครับ ยิ่งตัวเดิมหนักเลย ถึงกับเพลียเลยครับผม อืม <laughs> กับเพลียเลย โอ้โห ไม่อยากจะตรวจเลยผล เลขดับครับ หลุดบานตะไทยครับ ดับหลักพันสี่กับห้าครับ ดับอยู่นะครับ หลักร้อย ตัวนี้หลุด หลักสิบ อยู่ หลักหน่วยครับ หลุดหนึ่งตัว ถ้าออกแบบนี้ ไม่อยากจะตรวจเลย นี่ไม่มาละครับผม <laughs> โอ้ ออกอย่างนี้เนาะ ว่ากันไป ดูครับนี่ไม่ใช่เลขสูตรนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเด้อนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะทุกท่าน บางคนบอกว่า บอกว่าเปลี่ยนสูตรเถอะ <coughs> ผมไม่มีสูตรนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยังไงนะครับ เพราะไม่มีสูตร นี่เป็นเลขมงคลครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผมเขียนเดือนผิดครับถึงว่าครับ งวดที่แล้ว อ่ะมาดูดับกันก่อน ดูดับกันก่อนนะครับ ดับหลักพันงวดที่แล้วดับอยู่สองตัว ลุ้นกัน เก้า ศูนย์ งวดที่แล้วหลักร้อยหลุดหนึ่งตัวครับตัวกลาง หก เจ็ด ห้า หลักสิบ งวดที่แล้วดับอยู่ สองตัวเลย เก้า ศูนย์ หลักหน่วยงวดที่แล้วหลุดครับหนึ่งตัวครับ ก็ต้องยอมเขาแหละหลุดแบบนั้น สอง สาม <coughs> มาดูตัวเด่น ออกมาซะแบบไม่อยากจะทำให้ดูเลยครับ ออกแบบนี้ ถ้าผมไม่คิดอะไรนะครับ วันที่แปดเนี่ย ผมคิดว่าเบิ้ล ลองทายกันเล่นๆดูก็ได้ครับ อืม ลองทายกันเล่นๆได้เลยครับ สามกับศูนย์ผมคิดว่ามาหนึ่งตัวครับ อย่างน้อย อืม ห้าหกเก้า อืม <coughs> ผมว่าน่าจะเบิ้ลครับ ผมไม่รู้ว่าจะมา บนหรือล่าง ผมคิดว่ามันจะเบิ้ล นี่ พอออกแบบนี้มาสอง สองสามวันแล้วครับ เกาะเป็นกลุ่มอยู่นี้มีโอกาสมาเบิ้ล ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหน ผมชอบตัวเดียว สามศูนย์ อืม ชัดเจนเนาะนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องทางสปปลาวนะครับ โชคดีมีชัยครับ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกด subscribe รับชมรับฟังกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ